สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับพอดีว่าใกล้ช่วงเทศกาลแล้วนะ เราก็จะไปเที่ยวยาวกันนะครับ แต่ว่าการไปเที่ยวยาวเนี่ยเราก็เป็นห่วงไอ้เจ้าต้นไม้ผลหมากรากไม้อะไรของเรานะที่เราปลูกไว้นะครับ ไม้ดอกไม้ประดับไม้กินนะก็ว่าไปนะครับ ทีนี้เนี่ยผมมีวิธีนะง่าย ๆนะครับสำหรับการ diy นะจากอุปกรณ์เหลือใช้นะครับ เพื่อที่จะทำถังน้ำหยดนะก็นี่แหละครับ กระป๋องนมที่กินหมดแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นกระป๋องขนาด 2 ลิตรนะฮะแล้วก็เครื่องมือที่ใช้ก็คือนี่ครับไขควงนี่ครับ ใช้อันเล็กเจาะก่อนนะครับ จากนั้นใช้อันใหญ่ตามนะ นี่ครับ เราก็ใช้เชือกนะ ยาวๆอย่าเพิ่งตัดสั้นนะครับ แหย่เข้าไปครับ ตรงนี้อาจจะลำบากนิดนึงนะฮะ จากนั้นนะครับ เราก็ ทำการพอเราร้อยเชือกมาออกมาฝั่งนี้ได้แล้วนะครับ เราก็มัดปมเลยครับ เนี่ยมัดปมเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ดึงออกมา โอเคนะฮะ จากนั้นก็ตัดได้เลยครับ เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองไปใส่น้ำให้ดูนะ เอาละครับ คราวนี้เราก็จะเห็นนะฮะน้ำก็จะค่อยๆหยดแล้วนะครับ วิธีการปรับน้ำเร็วน้ำช้านะฮะก็แค่ดันกับดึงแค่นั้นเองนะ นี่ครับ ถ้าเราดันเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็จะไปอุดรูเห็นไหมครับ น้ำก็จะไหลช้าลง นะอันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธี diy ง่ายๆนะครับ จากอุปกรณ์เหลือใช้ของเรานะ เนี่ย เพียงเท่านี้ก็ 2 ลิตรนี้ก็น่าจะอยู่ได้สัก ถ้าหยดช้าๆอย่างนี้ก็สัก 2-3 วันก็น่าจะอยู่ได้ครับ นะ แต่ผมลองเท่าที่ผมลองมานะ อยู่ได้ประมาณ 4 วันนะครับ ถ้าหยดช้าๆอย่างเงี้ยนะ เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ก็ขอบคุณมากครับครับ ก็เป็นไอเดียง่ายๆนะครับสำหรับการแก้ปัญหาเรื่อง ต้นไม้นะฮะที่เราต้องไปต่างจังหวัดหลายวันนะครับ แล้วเราไม่มีใครรดน้ำให้มันนะ เราก็ต้องทำวิธีนี้เอาครับ ขอบคุณครับไงอย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยครับ